หลังจากที่ปิดหีบเลือกตั้งไปนะครับคะแนนก็ทยอยนับกันมาเรื่อยๆกระทั่ง สี่ห้า ทุ่มเมื่อคืนนี้ก็พอจะเห็นภาพแล้วล่ะว่าคะแนนไปอยู่ที่ไหนมากที่สุดรวมไปถึงเช้าวันนี้เองก็มีการแถลงข่าวจากทางกกตนะครับเปิดเผยคะแนน
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เศษๆก็พอจะได้เห็นตัวเลขกันแล้วล่ะสำหรับสสของแต่ละพรรคการเมืองถึงแม้ว่าจะเป็นคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยนะครับก็ต้องให้เวลาทางกกตได้ทำงานกันก่อน
ค่ะ
วันนี้ผมจะไปพูดคุยกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนักรบเถียนอ่ำนะครับรองอธิการบดีด้านกิจการสภามหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีครับสวัสดีครับอาจารย์นักรบครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการแล้วก็
ผลการเลือกตั้งอย่าง ไม่เป็นทางการเมื่อคืนนี้จนกระทั่งช่วงเช้าวันนี้อาจารย์เห็นแล้วมีตัวเลขไหนที่เหนือความคาดหมายตัวเลขไหนที่ดูแล้วตื่นเต้นหรือว่าประหลาดใจบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
เอ่อก็ต้องเรียนตรงไปตรงมานะครับ ว่าก็
ครับ
จริงๆแล้วผมก็เห็นไปตามโพลของของทุกๆสำนักนะครับที่ที่เขาได้
ฮะ
ทำการศึกษามามาก่อนเรื่อง ล่วงหน้านี้นะครับหมายความว่ากระแส
ครับ
หรือความต้องการของของประชาชนเลยครับ ที่เลือกทั้งพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคเพื่อไทยครับ ดังนั้น จำนวนที่นั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เขตหรือหรือจำนวนของ บัญชีรายชื่อนะครับ จึงค่อนข้างที่จะไปไปตามโพลซึ่งอาจจะบวกลบนิดหน่อยครับ
ครับ
ก็ไม่เกินความคาดหมายครับ
ครับ ครับก้าวไกลแซงเพื่อไทยเกินความคาดหมายไหมครับ
เอ่อผม อาจจะ สอดคล้องไปตามโพลนะครับ ซึ่ง
อืม
ในส่วนตัวผมก็คงจะไม่เกินความคาดหมาย เพราะว่า
อ่า
ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก่อน มีการเลือกตั้งนะครับ ทั้งสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยก็จะมีปัญหาภายใน
อืมอืม
นิดหน่อยอาจจะกระทบต่อ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ที่จะไปลงคะแนน ดังนั้น
ครับ
ความความฉุกละหุกหรือว่าการที่กำหนด ตัวผู้แทนเนี่ยในลงแต่ในแต่ละเขตเนี่ย
ครับ
อาจจะทำให้ ประชาชน รู้สึกว่าเอ๊ะเอ่อเป็นเป็นคนเก่าหรือไม่หรือว่าเอ่อไม่ได้ไม่ไม่ได้สอดคล้องกับความต้องการนะครับ
อืม
บวกกับกระแสของเอ่อความสดใหม่ หรือว่ากระแสของแนวทางของพรรคใหม่ๆ เข้ามาอาจจะทำให้เป็นอุปสรรค
ครับ
นะครับ ทั้งสองปัจจัยนี้อาจจะเป็น ตัวที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้คะแนนทั้งเขตทั้งทั้ง บัญชีรายชื่อก็ก็รวมกันแล้วก็เป็นพรรคลำดับที่สองครับ
น้อยกว่า ครับครับเอ่อโดยปกติแล้วย้อนกลับไปการเลือกตั้งครั้งก่อนๆเนี่ยก่อนที่จะเข้าคูหาก่อนปิดหีบก่อนรู้คะแนนเนี่ยพรรคการเมืองเขาไม่ค่อยพูดกันนะครับว่าใครจะจับกับใครไม่จับกับใครแต่คราวนี้เป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยที่พูดชัดมาตลอดว่าจะไม่จับกับใครอันนี้เป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่เปลี่ยนไปไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่
ครับ
ส่วนตัวผมในความคลุมเครือหรือความไม่ไม่ไม่แน่นอนก็คือในสังคมไทยอาจจะใช้คำว่าตอบแบบนักการเมืองนะครับ
อ่า
มันทำให้เกิดความเบื่อหน่ายกับกับประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่เขาอยากจะเห็นว่าเอ๊ะ
ครับ
ตัวตัวรัฐบาลที่จะมาบริหารประเทศในอนาคตเนี่ยรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง
ครับ
แน่นอนครับเขาเขาเลือกไปแล้วเขาก็อยากจะรู้ผลเลยว่าหรือแม้กระทั่งก่อนก่อนการเลือกตั้งครับเขาจะได้รู้ว่า
ครับ
รัฐบาลที่เขาเลือกเนี่ยยังจับมือกับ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 รัฐบาลชุดเดิมไหมหรือเป็นการจับมือกับ
ครับ
พรรคฝ่ายค้านเดิมเพื่อจะก้าวเข้าสู่เป็นพรรครัฐบาลดังนั้น การการหาเสียงเนี่ยซึ่ง พรรคก้าวไกลเนี่ย กล้ากล้าที่จะประกาศให้สังคมได้เห็นว่าแนวทางของการจะตั้งรัฐบาลของเขาเนี่ย
อืม
ชัดเจนนะตรงไปตรงมา
ครับ
มันได้สร้างมันทำให้เกิดการสร้างสร้างความเชื่อมั่นให้กับ
อืม
ประชาชนนะครับครับ
ฮะ เอ่อ ความจริงตอนนี้ก็ไม่ได้ยินกระแสแบบนั้นนะครับ แต่ถามความเป็นไปได้ รัฐบาลเสียงข้างน้อยจะเกิดขึ้นได้ไหมครับอาจารย์
เอ่อเท่าที่ผ่านมา สองสาม ชั่วโมงที่ผมตามข่าวมานะครับว่าขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นพรรคลำดับหนึ่งก็คือพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคลำดับสองพรรคเพื่อไทยเนี่ยแล้วก็รวมพรรคไทยสร้างไทยเสรีรวมไทยแล้วก็ประชาชาติเนี่ยรู้สึกว่าเขาตอนนี้เขาจับมือเป็นสมการ
ครับ ฮะ อืม
เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแล้วนะครับแต่ว่าจะจะเป็นไปตามนี้หรือไม่เอาไว้อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับนั่นหมายความว่าณณตอนนี้สามารถตอบสังคมได้เลยนะครับว่า
ครับ อืม ครับ ครับ
ต้องเห็นว่าต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแน่ๆนะครับแน่ๆในการ
อ่า ถ้า ถ้า
ในการขับเคลื่อนครับ
โดย โดยหลักปกติก้าวไกลได้เป็นอันดับหนึ่งนายกก็ควรเป็นของก้าวไกลอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับตามธรรมเนียมธรรมเนียมปฏิบัติของระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภานะครับ
อืม ครับ
ทั้งโลกใช้แบบนี้หมดนะครับว่าผู้ที่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่ได้คะแนน มากที่สุดนะครับ
ครับ
จะต้องเริ่มต้นถ้าสมมุติว่าไม่ได้เกินกึ่งหนึ่ง เขาก็ต้องมีหน้าที่ไปรวบรวมเสียงสนับสนุนในพรรคต่างๆนะครับเพื่อที่จะ หาคะแนนโหวตนะครับใน
ครับ
ระบบรัฐสภา พรรคลำดับสองลำดับสามหรือแม้กระทั่งสมาชิกในพรรคลำดับหนึ่งเนี่ย ในธรรมเนียมปฏิบัติเขาจะไม่ทำกันเขาจะให้เกียรติหัวหน้าพรรคครับ
ครับ ในการที่พรรคเพื่อไทยจะมาร่วมรัฐบาลสมมุติว่าแน่นอนละต้องยอมสละเก้าอี้นายกและอันดับแรกเรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นเงื่อนไขก่อนหน้านี้เช่นมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะเป็นปัญหาไหมครับ
เอ่อผมว่าการที่จะรวม รัฐบาลกันได้เนี่ยมันจะต้องมีสูตรที่ใครได้ประโยชน์และใครเสียประโยชน์ผมไม่ไม่ใช่คำว่าเสียประโยชน์ด้วยครับใครที่จะเป็นผู้ที่ดำเนินนโยบายของตัวเองและในขณะเดียวกันใครจะไม่สามารถที่จะดำเนินนโยบายของตัวเอง
ครับ
แน่นอนครับแนวทางของแต่ละพรรคเนี่ยแม้ว่าเขาจะประกาศตัวว่าเขาจะเป็นฝ่ายเสรีนิยมหรือฝ่ายประชาธิปไตยอย่าลืมนะครับว่าในแต่ละพรรคเนี่ยที่เราได้พูดคุยมาเนี่ยก็มีแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลหรือการบริหารประเทศตามแต่ของตัวเองถนัดหรือว่าตามที่ตัวเองได้หาเสียงเอาไว้
ฮะ
ดีลแต่ละดีลหรือว่าการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้หมายความว่าจะต้องดำเนินการตามที่ได้ตกลงกันไว้นะครับซึ่งถ้าตอบเร็วๆตอนนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้แล้วผมก็เชื่อว่าสังคมก็ยังตอบไม่ได้ว่า
ครับ อืม
เอ๊ะสิ่งที่ก้าวไกลหรือเพื่อไทยหรือพรรคอะไรก็แล้วแต่นะครับที่รวมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะสามารถดำเนินนโยบายของตัวเองได้เพราะเอาเพราะเอาเข้าจริงแล้วนโยบายต่างๆเนี่ยถ้าเป็นรัฐบาลผสมเนี่ยรัฐบาลแต่ละ ตัวพรรคการเมืองของของของแต่ละคนที่รวมกันเนี่ยจะต้องมาดูว่าตัวนโยบายไหนที่ ขับเคลื่อนได้แล้วตัวนโยบายแล้วตัวนโยบายไหนที่ขับเคลื่อนไม่ได้เพราะถ้าหากไม่ได้การสนับสนุนจากพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยผมว่ามันเดินยากครับเพราะว่าท
ครับ อืม อืมี่
ผ่านมาเราจะพบว่า ตัวรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่า หลายๆนโยบาย
ครับ
พอพรรคร่วมรัฐบาล ไม่สามารถที่จะ หาเสียงสนับสนุนได้ก็เกิดการปล่อยลอยแพบ้าง
อืม
นโยบายบางนโยบายก็ไม่สามารถสานสู่ความเป็นจริงได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ่าครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นโดยพรรคก้าวไกลเนี่ยสามารถไปเจาะพื้นที่แทบทุกภูมิภาคทั่วประเทศไปได้หมดเลยเชียงใหม่ได้ไปเจ็ดเขตอย่างเงี้ยภาคใต้ภาคกลางได้หมดสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเออมันเป็นเพียงกระแสหรือว่าเรื่องการเมืองด้วยบ้านใหญ่เนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วครับอาจารย์
ครับ ครับ ครับก่อนที่จะสรุปว่าเป็นกระแสหรือไม่นะครับผมก็ว่าเป็นเป็นเป็นความท้าทายบทเรียนหนึ่งของสังคมไทยแต่ว่าก่อนที่จะไปตอบอันนั้นผมจะชี้เห็นประเด็นนิดเดียวครับ
ครับ ครับ
แน่นอนครับเราก็จะพบว่าในแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย มีความชัดเจนในนโยบายในวิถีในบริบทของตัวเองที่จะนำเสนอเพื่อจะเป็นสินค้าหรือแรงจูงใจในการเลือกเอ่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยมาเลือกพรรคตัวเองเป็นเป็นรัฐบาลนะครับแต่ว่าการหาเสียงที่ท่าน
ครับ ครับ
ผู้สื่อข่าวพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันถูกท้าทายครับการการขับเคลื่อนการเมืองแบบเดิมเช่น ผ่านหัวคะแนนนะครับ
อืม
ความเป็นลูกพี่นะครับหรือความเป็นเจ้าพ่อเนี่ยหรือท่าทีของของผู้แทนเนี่ยที่ที่มีลักษณะต้องทำตัวหน้าเกรงขามเนี่ย
อ่า อืม
มันถูกท้าทายครับ
ครับ
มันถูกท้าทายของ การหาเสียงรูปแบบใหม่นะครับที่
อ่า
ใช้พลังหรือใช้อิทธิพลทางสื่อออนไลน์นะครับ
เออเอาเอาอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ถ้าสมมุติว่าจะรอดูว่าเป็นกระแสจริงหรือเปล่ารออีกเที่ยวหนึ่งเลือกตั้งคราวหน้ารอดูอีกทีก็ได้
แน่นอนครับ ถูกต้อง
อ่า
ถูกต้องเนี่ยผมผมกำลังจะโยงให้เห็นว่า
อ่า ครับ
กระแสของพลังออนไลน์เนี่ยหรือแม้กระทั่งการสร้างคอนเทนต์ที่ใช้คำสั้นๆคมๆเข้าถึงได้ง่ายนะ
อืม
ภูมิทัศน์สื่อที่มันเปลี่ยนแปลงไปเช่นการจูงใจให้เห็นภาพหรือการชวนให้เห็นภาพรวมถึงการเข้าถึงข้อมูลของคนเปลี่ยนไปเนี่ย
อืมอืมอืม อ่า มันมันก็ก็เป็นเป็นความถนัดของพรรคก้าวไกลก็เลยได้คะแนนเสียงมาเยอะเอาละขอบคุณมากครับอาจารย์ด้วยเวลาจริงๆครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่ง ครับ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 ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ